วันนี้คุณกวางมาเที่ยวหาน้องมดทั้งทีนะคะ ก็ต้องพามาหาหน่อไม้ที่ลำธารกันสักหน่อยค่ะไม่ได้มาหลายวันนะคะ
ค่ะ
หน่อไม้ก็คือขึ้นเยอะมากๆค่ะไม่ต้องไปหาไกลเลยนะคะ เดินมาแค่กอสองกอนะคะ ก็ได้เยอะเลยคุณกวางก็เป็นกำลังใจให้น้องมดสุดๆเลยค่ะเมื่อวันก่อนที่น้องมดหาหน่อไม้ไปนะคะ
คุณกวาง ค่ะ
คุณแม่นะคะ ก็ไปทำกันดองเรียบร้อยแล้วช่วงนี้หน้าหน่อไม้เลยนะคะ
ช่วง
แต่ละปีนะคะน้องมดก็จะหาหน่อไม้อยู่เป็นประจำเลยค่ะคุณแม่แทบจะไม่ต้องหาไม่ต้องซื้อเลยค่ะน้องมดนะคะ
ค่ะ
หาให้อยู่ตลอดน้องมดก็รับหน้าที่ในการตัดหน่อไม้นะคะ ส่วนคุณกวางก็ช่วยถือให้น้องมดขึ้นเยอะจริงๆนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ไปหากออื่นเลยมีบ้านพี่ๆท่านไหนนะคะ
มีค่ะ
ตอนนี้ที่หาหน่อไม้เหมือนน้องมดบ้างคะที่น้องมดมาหานี้นะคะ ก็จะเป็นหน่อไม้ธรรมชาติค่ะชาวบ้านนะคะ ในชุมชนก็จะมาหากันเป็นประจำหาเอาไว้กินในครัวเรือนเท่านั้นค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณกวางก็อยากจะลองตัดหน่อไม้ดูได้มาแล้วค่ะ เก่งมากๆเลยกวางบอกว่าหน่อเดียวก็พอแล้วนะคะ
คุณ
เดี๋ยวให้น้องมดตัดต่อเลยยังไม่ได้ไปกออื่นเลยนะคะ
นี่
แค่กอเดียวนะคะ ก็เกือบได้มาเต็มตะกร้าแล้วใครชอบกินเมนูหน่อไม้แบบน้องมดบ้างคะชอบเมนูอะไรมากที่สุดนะคะ
มีค่ะ คะ
ลองเม้นมาบอกน้องมดกันได้เลยถ้ามีเวลาว่างๆนะคะน้องมดจะพามาทำเมนูหน่อไม้ให้ดูกันตอนนี้แค่นึกเมนูในหัวนะคะ
เดี๋ยวค่ะ ค่ะ
น้ำลายน้องมดก็ไหลมาแล้วน้องมดชอบเมนูหน่อไม้ผัดใส่ไข่ค่ะ
แล้ว
แล้วก็ผัดพริกแกงนะคะ อร่อยมากๆหรือว่าแกงเปิดนะคะ
ค่ะ
ก็อร่อยไม่แพ้กันเลยค่ะน้องมดไม่ได้มาหาหน่อไม้อย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
คุณหลังก็มาตัดดอกไม้ที่ลำธารด้วยค่ะก่อนหน้านี้นะคะ
ค่ะ
ฝนตกลงมาติดต่อกันทุกวันค่ะทำให้น้ำในลำธารนะคะ น้ำขุ่นสุดๆนี่เราก็ได้หน่อไม้มานะคะ
และเลย
เต็มตะกร้าเลยค่ะ เราก็จะมาปอกที่ลำธารกันเลยนะคะคุณกวางบอกว่ากว่าจะได้หน่อไม้แต่ละหน่อนะคะ
คะ
ไม่ง่ายเลยค่ะ และยิ่งปอกเสร็จนะคะ ก็คือเหลือหน่อนิดเดียวเลยค่ะ คุณกวางก็คือปอกหน่อไม้เก่งมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
เวลาที่น้องมดมาหาหน่อไม้ที่ลำธารนะคะน้องมดก็จะทำกันเก็บกวาดนะคะ ให้สะอาดเรียบร้อยทั้งหมดช่วยกันรักษาความสะอาดให้กับลำธารด้วยค่ะคุณกวางแอบตกใจเลยนะคะ
หมด ค่ะ
เมื่อกี้หาหน่อไม้ได้เต็มตะกร้าเลยค่ะ หลังปอกเสร็จนะคะ ก็คือเหลือนิดเดียวใช่ค่ะหน่อไม้ก็คือเปลือกเยอะมากๆค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หนักด้วยนะคะ หลังปอกเสร็จนะคะ ก็คือเบาแรงไปได้เยอะเลยค่ะ แบกกลับไปเฉพาะเนื้อเนื้อนี่เลยค่ะเวลาน้องมดปอกเปลือกหน่อไม้เสร็จนะคะน้องมดก็จะเก็บเข้าตะกร้านะคะ
เนื้อ
แล้วก็ไปทิ้งไว้ตรงที่จุดทิ้งช่วยกันรักษาความสะอาดนะคะ
ค่ะ
จะได้ดูสบายตาล้างหน่อไม้ให้สะอาดให้เรียบร้อยนะคะ
ตา
แล้วก็ใส่ลงตะกร้ากันเลยค่ะ ได้เวลาเอาหน่อไม้กลับไปให้คุณแม่แล้วค่ะ วันนี้ก็ได้มาสิบกว่าหน่อเลยค่ะ
ค่ะ
ใช้เวลาหาแป๊บเดียวเวลาที่คุณกวางมาที่ร้านนะคะ
เดียว
ก็คือน่ารักกับน้องๆมากๆค่ะ ให้ติปเยอะเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ